สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับผม มื้อนี้มาเยี่ยมยายจอยครับ ผัวเพิ่นก็เสี่ยชัยครับ แฟนเพิ่นนะ เสี่ยชัยรถไถใหญ่ดันทุกเรื่อง ให้เป็นพระเอกของช่องกันแล้วบัดนี้
โอ้ย สุดยอดก็หมดแล้วเว้ย ท่านเป็นพระเอกนะช่องเลย
อันตรสาย ฮะ อันตรสาย
โอ้ ห้องน้ำ
อ๋อ
แต่เอาน้ำไปหน้า มันบ่มีประปาอยู่พุ่น เจาะน้ำบ่ได้ เส้นเอาเห็นมันบ่ปาน
ไลฟ์สดครับ เฮือนเสี่ยชัยครับผม โอ้ เพิ่นมีลูกสาวงามเลยครับ ค่าดองเพิ่นว่าพาสปอร์ตพอเพิ่นว่า บ่เอาจักบาท ขับรถไถเป็น ขอแค่นั้นเอง ขอให้ขับรถไถเป็น บ่เอาค่าดองจักบาท บาทเดียวก็ได้ครับ แต่บาทใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะ จั่งซี้เนาะ มีเงื่อนไขคือต้องขับรถไถเป็น ซั่นมาเป็นเขยนี่บ่ได้ เพราะเพิ่นมีรถไถครับ โตจริงครับเสี่ยชัยครับนะ
บ่ยังหรอก
บักม่วงพันธุ์หยัง
พันธุ์หนังค่ะ
โอ้ เขียวเสวยไปเนาะ
มันบ่ยังหรอก มันบ่สู้บักกะรอก บักกะรอกเก่งกว่า บ่แล่นสายไฟคิดดี
เออ ให้มันกินแหน่
ว่ามันได้กินของมันอยากเนาะ มันปลูกบ่เป็นคือเฮาเนาะ
<laughs> อ้าว เว้าดีไว้เสี่ยชัยนะ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าของตำบลนาอุดมครับผม โอ้ย สวยงามซะเหลือเกินครับ
คือมาหาเลขนะ
หาเลขดีๆ มาซื้อเนี่ย
มันถึงลอตเตอรี่เห็นบักหนึ่งไม่แม่น
จ่าใจบ่ซื้อเลขครับ เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินครับ
ต้องเหงื่อออกจั่งได้เงินมันเนาะ
อันมื้อนั้นไปตึกแหนำกันน่ะเตี้ย เพิ่น เจ้ารอดบ่
รอดวะ
ข่อยบ่ได้อยู่ใกล้ ข่อยเลยรอด
ไปตรวจเบิ่งบ่ล่ะ
บ่ทันไปตรวจ ข่อยกักตัวตัวเองอยู่ 7 มื้อ
ตัวคือกันล่ะ ยังมาบ่ไปหากันน่ะ
บ่ใกล้เด้
ยังมาใกล้กันก็ยัง
อ้าย 2 เมตรพู้นเด้ โอ้ย
เอา เอา เอา
นี่ครับลูกชายเพิ่นครับ ขยันขันแข็งกับทหารโก้ครับผม ลูกเขยเพิ่นแต่รุ่นนี้ครับเพิ่นว่า พุ่นครับ ทรัพย์สินเพิ่นครับ รถนี่ก็ซ้ำได้ใหม่ครับ ไปเฮ็ดสีครับ ตะกี้ฮ้างมา มันขี้เกียจครับ เอาไปเฮ็ดสีสั่น ช่างตีครับ นาอุดมนี่แหละครับ โฆษณาให้เพิ่นอยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดดีครับผม ผมก็บ่ได้จักบาทดอก ค่าสปอนเซอร์ก็ได้ เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดดี ครับผมฝีมือการเฮ็ดครับ จากรถโกโรโกโซครับ ครับบ่ทันล่างนั่นเลยครับเนี่ย ยอด ช่างดีราคาถูกอยู่ใกล้เลยครับ ตีการช่างครับผม ชื่อจริงเดี๋ยวผมจะลงที่หลังครับ ผมบ่รู้จักชื่อ เพิ่นเขียนใหม่รู้จักแต่ว่าช่างตีช่างตีครับผม ครับผมสิเบิ่งสภาพรถเพิ่นครับแต่กี้น่ะ ห่างสุด เพิ่นมีรถไถงานเข้าก็เลยได้ไปเฮ็ดสีครับ10,000กว่าบาทนะ คุยกันได้ว่าซั่นครับ นี่ครับ ตัวเงินตัวทองมันครับนี่ครับรับดันทุกอย่างครับผม ดุดดิน ไถดิน ม้างกระแทหน้าม้างโพน ลุยครับ500,000แล้วครับมันซื้อคันนี้ครับผม สภาพครับ แต่ตลอดนี่ก็พอแห้งเลยครับ ชมครับ บรรยากาศรอบบ้านก็ได้นะครับ ขยายจอยครับแฟนเพิ่นครับ เจ้าได้เป็นนางเอกเสร็จแล้วมื้อนี้
โอ้ยมึงจะขับขอโทษเลย
อยู่บ่อยู่ก็ได้แสดงหนังหมอยายจอย
ละคร
เอ้ยเหลียว พูดน่ะ รถเพิ่นครับ สามผ่านครับผม แต่เก่ากับผู้ใดมีรถไถผู้นั้นแหล้วเศรษฐีแต่ว่าซุมื้อนี้มัน คู่แข่งมันหลายครับแล้วก็รถเขาออกรุ่นออกมารุ่นใหม่ๆครับผมครับ ตามราคาตามสภาพครับผมแต่รุ่นนี้ก็ถือว่า เยี่ยม มันดูแลดีครับ ไผมีงานมีการครับเด้อเกี่ยวกับการดันดินดุดดินปรับดินปรับหน้าปรับไร่ปรับไรปรับ ทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับดินครับ เอามาลง มาลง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 มาดันเข้าใต้ตารางก็ได้ครับใส่บริการเสียชัยครับผม เสียชัยรถไถ ครับ ให้เบิ่งชัดๆครับรถไถมันเป็นจั่งใดผมมักแต่ผมยังน้อย นี่ครับตัวแพงเนี่ยต่อไปนี่ครับ แบตเตอรี่ครับ จับกันมาหลายคนแล้วครับเลยอัน แบตเตอรี่รถ ไถไปขายครับเอาง่ายครับนี่ เตือนนี่นะครับเด้อหาแนวลักในฐานะที่ผมเป็นผู้รักษากฎหมายครับ เบิ่งสภาพรถครับ 500,000ครับสปอนเซอร์รักผมครับเนี่ย ใช่ครับผมช่องผมช่องจ่าใจ M1 ครับเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ให้ครับผม ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆครับเด้ออนุเคราะห์ เล็กน้อยครับบ่หลายครับพอได้ ค่าปลาทูให้แมวก็ยา ผม บ่เอามาก ถึกใจโฆษณาให้ฟรี ผลให้ในข้างมันญาติกันนะให้ไทยไลน์ครับ ไปทางไหนมื้อนี้ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป ส่วนว้ายบ่ไป ญาติโควิด โควิดมันสินำมาบ่น่า มาทางพี่ซั่น พระอาทิตย์สวยงามเหลือเกินครับ ช่วงเช้าครับผม สวัสดีครับจากช่องจ่าใจ M1 ครับผม มื้อนี้มายามเสี่ยวิครับ โอ้ยเพิ่นขึ้นล้างรถได้งามแท้น้อ โอ้ยครับอ่อนซ้อนครับ รถเพิ่นงามซะเหลือเกินครับ จักแสนละใจไปนี่พอล้านบ่
โอ้ยมันเป็นเงินผ่อนกันเลยพ่อ
บ่
ล้าน ล้านเอ็ด
โอ้ซ้ำรถปิกอัพข่อยเลยตัวนี้ โอ้ข่อยล้านสามนี่ครับข่อย โอ้ไม่เยี่ยมเลยครับ บุญวาสนาของช่องจ่าใจ M1 ครับได้มาชมรถสวยๆอย่างนี้ครับผม พ่อเจ้าของบ่มีปัญญาเดี๋ยวจะลูบเบิ่งกันครับ
บริการ
บริการ ดันหน้าดันในดันธงดันพ่นดันทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับงานดันครับผม บ่ดันนั่นเดียวครับ
ไอ้หน้ามาก็บอก
ได้ยินบ่เจวิ ดันทุกอย่างบ่ดันอย่างเดียวจะว่าบ่ดันหยัง บ่มีบ่ดันเลยเนาะ ดันหมด แต่ว่ามีเงินจ้างว่า พูดครับสภาพครับ ไม่เอี่ยมกริบเลยครับนี่สปอนเซอร์ผมเลยครับนี่ <laughs> เที่ยวออนแต่อันแพทได้ไปของผมไปไล่เพลงครับผมให้ลูกชายไล่ให้มากหลายเพิ่นว่า แล้วก็ฟันเพิ่นตัว150พุ่นแล้วค่าอะไร มาเด้อ จะได้เพลงหยังซื้อแฟนได้มาเด้อบอกค่าแรงแพงอร่อยเด้อ ยินบ่เสียพี่ โอ้มันเฮ็ดเทือนใหม่เหรอครับนี่เกือบไปเหยียบของเพิ่นตัวเนี่ยค่าถ่ายอยู่ครับ สภาพนั้นลงสีครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผม ไปขายครับเพราะคนนี้ลงสีครับผม ซึ่งมีรถไถครับ ถือเป็นคนที่มีเงินคนหนึ่งของตำบลนาอุดมครับเซวิครับ สภาพ บรรยากาศรอบๆครับผมตอนเช้าครับผม เฮือนหลังนี้งามครับ ชมบรรยากาศได้ครับเด้อ ผมชอบอันนี้ก็บ้าอ้อยอันนั้นก็เป็นห้องแถวโรงพักครับผม นี่ก็หมากงิ้ว ขึ้นต้นแม่นเทิงต้นแม่นต้นงิ้วปลิวลงมาเป็นหมากนุ่น กอดอ้อมป้อมยัดไว้พันว่าหมอนเขาว่าครับ ผู้เฒ่าท่าว่าครับ กินได้เพราะมันเป็นต้นฝากครับผม โอ้มีเสียงไก่ขันให้ฟังบ่ครับ สภาพบ้านเรือนครับบ้านไม้โอ้สวยงามครับผม สร้างอะไรเฮ็ดสามี
สร้าง ไอ้สร้างเนี่ยพอใบนะเรื่องน่ะเคยพอใบน่ะ
โอ้
เฮ็ดกันนี่นะ
ผมสิพามาหลอยส่องเฮือนเศรษฐีครับผม เฮือนเศรษฐีครับผม พามาหลอยเบิ่งครับ ใกล้บ่ได้ ย้านเขาเจ้าฮ้าย พู้นครับ สวยงามครับผม บักม่วงกำลังหมากใหญ่ครับ ฝนตกรินพรำ ดอกหมากม่วงครับยามนี้ น่าน ไปละบัดนี้ ว้าว เจ้าของเพิ่นครับ ครับ มาไถซื่อครับ บ่ได้เข้าไปดอกครับ ย้านละครับ ไปแล้วครับ ว้าย เจอเจ้าที่แล้วครับผม ม่วงครับ ขอจักหน่วยได้เป็นหยัง
ได้ ได้เลยครับ
เจ้าเป็นสปอนเซอร์รายการข่อยดอกเด้อบัดนี้
แม่นๆ
โฆษณาให้เด้อ ขอบักม่วงหน่วยเดียว เอาแฟลชไดรฟ์ไปเด้อ
เอาเลย ได้ เป็นตาแซ่บ
ได้ยินบ่ อยากให้โหลดเพลงก็ให้ซื้อแฟลชไดรฟ์มา 120 บาท
ครับผม
สั่งเพลงมาเลย เออ ไป เราสิเบิ่งทางให้ โอ้ เป็นเซียนครับ ขับรถนี่ เชฟวี่ครับผม มีเป็ด มีไก่ขาย ควายระดับ 7-8 หมื่นครับผม นี่ครับ ค่าสปอนเซอร์ผม ชนะโฆษณาให้เอาหน่วยหนึ่งครับ โอ้ มันหล่นครับ เดี๋ยวสิเสียของครับ ว่าสิเอาหน่วยหนึ่ง ได้สามบ่ล่ะบัดนี้ นี่ก็ถิ่มไว้บ่กินครับ ขอบคุณครับ